สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ใน Plants vs Brainrots ซึ่งตั้งแต่อัปเดตฮาโลวีนมาเนี่ยผมยังไม่ได้มาทำคลิปเลย เพราะว่าผมเนี่ยป่วยนั่นเองนะ ป่วยหนักมากไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลย อ่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยดูทุกคนดูผมฟาร์มมา ผมเนี่ยได้ฮาโลวีนการ์ดมา 62 ใบแล้ว อันนี้ฟาร์มแค่ประมาณวันเดียวเท่านั้นนะ แล้วก็ผมมี candy เหลืออยู่ตั้ง 2,000 กว่า ซึ่งวิธีการได้ candy เนี่ยก็คือการฆ่าตัวที่มันเป็น candy corn ตัวที่มันเป็น headless แล้วก็ pumpkin brainrot นะ มันจะแบบเดินมาเรื่อยๆนะ มันจะเป็นตัวที่อยู่ในธีมฮาโลวีนนั่นเองนะ เวลาที่มันเดินมาแล้วเราฆ่าเนี่ย เราจะได้เป็นทางด้านของ candy cane ตรงนี้ โอเค แล้วทุกคนดูนี่นะ ผมได้เงิน 15 ล้านต่อวินาที เป็นไง แล้วทุกคนเนี่ยได้เงินเยอะแบบนี้ไหม หรือว่ามีใครได้เยอะกว่านี้ไหม ตัวที่เยอะที่สุดของผมเนี่ยจะเป็น 67 นะ ได้ 400,000 ต่อวิ นี่เป็นแฟรงเกนสไตน์300,000นะ แล้วต่อไปก็จะเป็นแบบพวกแฟรงเกนสไตน์ลงมาหรือก็ตัวนี้นะ เป็นตัว hack ตัวนี้ก็ได้แค่ 300,000แฟรงเกนสไตน์ก็ 290,000นะ เกือบ 300,000นะ 250,000ประมาณนั้นนะ เนี่ยลงมาเรื่อยๆนะ นี่ก็เป็นตัว pumpkin นะ ต่ำสุดก็ประมาณแสนนะ นี่ตัวต่ำสุดของผมคือ160,000นะ เป็น pumpkin นะ ติด buff headless นั่นเองนะ ไม่มีหัว ซึ่งเนี่ยผมมี buff pumpkin แล้วก็ buff headless นะ ไอ้สอง buff นี้เนี่ยเหมือนจะเป็น buff limited ที่อยู่ในอีเวนต์ฮาโลวีน เพราะว่าเวลาที่เรากดมาใน index เนี่ย เราไม่สามารถหาได้นะเห็นปะเนี่ยเลื่อนเนี่ยมันไม่มี buff ไอ้พวกนั้นขึ้นนะ ประมาณนี้เลยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย เพราะว่าโหดมากๆ และดูทุกคนดูนี่ มันปรับให้ต้นไม้เนี่ยสามารถตันเวล10 แล้วดูต้น โทเมทิโอผม 1.5M เวอร์มากนะ คือบอกเลยว่าตีทีตายอ่ะนะโหดสุดๆนะ โหดสุดๆ เรามาดูทางนี้กันบ้างดีกว่าสำหรับตรงฝั่งทางนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกนะว่าทำยังไงเราถึงจะได้ตัว candy cane ไอตัวขนมหวานเนี่ยไอตัว candy นะผมชอบเรียกว่า candy cane นะผมเรียกผิด มันคือ candy อ่ะมันก็จะมีเป็นทางด้านของที่เราให้สุ่มเนี่ยอันนี้อีเวนต์เหลือแค่ 2 วันเท่านั้น จะมี Candy Spooky Crate นะ อันนี้ก็จะมีให้สุ่มนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Witch Potion นะ Medusa Head นะ ตัวเป็นเหมือนกระดูกตัว card pack แล้วก็ Web Grenade อันนี้น่าจะเป็นเหมือนระเบิดใยแมงมุมมั้งผมเดานะ นี่เป็นสุ่มการ์ดนะแบบนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูสักใบ อุ้ยออร่าสีแดงแบบนี้แสดงว่าได้ shiny นะ แสดงว่าได้ shiny แน่นอนปึ๊บ เรียบร้อยได้ shiny นะ อันนี้เหมือนจะเป็น shiny ใบที่ 46 ไม่รู้ว่าดีแค่ไหน เอาเป็นว่าก็ไม่แย่แล้วกันอ่ะผมเหลือไว้เปิดอีกเยอะเลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิดในคลิป short แล้วกัน เพราะว่าถ้าเปิดในคลิปยาวเนี่ยมันอาจจะน่าเบื่อนะ อันนี้เป็น Candy Brainrot Crate นะ อันนี้ก็จะมีโอกาสได้เป็นทางด้านของตัว Headless Horseman นะ มีแบบเป็นตัวอะไรเป็นตัวเหมือนโลงศพนะ เป็นอะไรนี่คืออะไรสมองเหรอ แล้วก็ตัวกระดูกนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นพวก brainrot ที่เอามาใช้นะ ผมไม่มั่นใจว่าโหดแค่ไหนเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูกันอ่ะสมมติได้มา ลองดูว่าจะได้ของดีแค่ไหนนะปึ๊บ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 โอเคได้ตัวธรรมดาอ่ะ 2,500 นะก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะแต่ผมสุ่มให้ดูอีกกล่อง คือมันแบบว่ามันไม่ได้ดีมากนะทุกคนถ้าเราไม่ได้ตัว 0.5 เนี่ยเอ้ยตัว 5% เนี่ย แล้วก็ตัว 5% เนี่ยไม่รู้ว่าโหดแค่ไหนเหมือนกันนะเห็นปะได้เท่าเดิมเกลือแล้วก็จะมีตรงกล่องตรงนี้นะเหลือแค่ 790,000 กล่องถือว่าเยอะมากๆนี่ เป็นกล่อง limited นะมีโอกาสได้ตัวต้นไม้ตัวนี้แล้วก็ดูดิมีโอกาสได้เป็นพวก buff นีออนด้วยซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะอันนี้มันคือเรียกว่าอะไรเป็นพวก พืชในอีเวนต์เนี่ยพืชในอีเวนต์เนี่ยที่ปลูกแล้วมันจะติดเป็นพวก buff spooky นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราหาจากไอ้พวกนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองสุ่มดู นี่ผมไม่เคยสุ่มเลยนะทุกคนผมเคยสุ่มแค่ การ์ดนะผมไม่เคยมาสุ่มไอ้พวกนี้เลย Medusa Head โอกาสได้ 15% นะไหนขอดูหน่อย ถ้าเรากดใช้จะทำให้ brainrot ทุกตัวกลายเป็นหินโอเคโอเคสุ่มอีกนิดหนึ่งสุ่มอีกนิดหนึ่ง ไหนขอดูหน่อยดีว่าจะได้อะไรนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ web grenade อันนี้เป็นInto brainrot นะแล้วก็เว็บตัวนั้นโอเคยิงใส่ตัว brainrot แล้วก็เหมือนจะแบบว่า stun ตัวนั้นนะแบบตึงตัวนั้นไว้นะผมไม่รู้ว่ามันตึงนานแค่ไหนนะแต่ว่ามันจะเป็นการตึงตัวนั้นไว้นั่นเองนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บMedusa Head ไม่สนใจนะเอาจริงผมแอบสนใจ Witch Potion อยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะสุ่มได้หรือเปล่านั่นเองนะอยากจะรู้เหมือนกันว่า Witch Potion ทำอะไรได้แต่ก็ไม่เป็นไร อะไรเนี่ย ใหม่ละอันนี้สุ่มในโอ้โหสุ่มอันนี้50สุ่มอันนี้ตั้ง101นะ <laughs> โอเคมันก็เป็นการลุ้นดวงนะบางทีก็อาจจะดวงดีได้เลยหรือดวงไม่ดีนะโอเค เหมือนผมจะไม่ได้นะกล่องสุดท้ายแล้วกล่องสุดท้ายแล้วขี้เกียจสุ่มแล้วนะมันเกลือนะทุกคน เอาเวลาไปซื้อเป็นไพ่เอานี่น่าจะคุ้มกว่าเนี่ยเอาเวลาไปซื้อพวกแพ็กการ์ดนี่คุ้มกว่านะผมซื้อแพ็กการ์ดให้หมดเลย ผมรู้สึกว่าซื้อแพ็กการ์ดคุ้มสุดเพราะว่ามันมีโอกาสได้ การ์ดมาแล้วถ้าเกิดว่าการ์ดเราได้ซ้ำเยอะๆเนี่ยเราก็มา merge ตรงนี้ได้นั่นเองนะ แล้วการ์ดมันจะได้เก่งขึ้นนั่นเองนะแล้วก็เนี่ยสิ่งที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีตัวนี้แล้วนะทุกคนนี่ตัว Star Fruit Seed เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ซื้อไว้นะบอกเลยว่าแสนมากๆแล้วก็มีRebirth ใหม่นะอะไรประมาณนั้นพวกนี้ผมก็ยังไม่มีของมาใหม่อะไรประมาณนี้นะแล้วก็มีทางหน้าของ brainrot มาใหม่หลายๆตัวนะแต่ผมก็ยังไม่ได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าผมเนี่ยแทบไม่ค่อยได้ AFK เลยโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างนะก็มีประมาณนี้นะมาแวะเวียนมาอวดกันเล็กน้อยนั่นเองหวังว่าทุกคนเนี่ยจะเก่งกว่าผมแล้วนะสำหรับคนไหนที่มีเงินเยอะกว่าผมหรือว่ามีเงินเท่าไหร่เนี่ยคอมเมนต์มานะเนี่ยเงินต่อวิเนี่ยใครมีเท่าไหร่แล้วก็มี brainrot อะไรเจ๋งๆมีพืชตัวอะไรเจ๋งๆคอมเมนต์บอกกันหน่อยสำหรับคลิปนี้ ไปละ บาย